สวัสดีครับ พบกับผมหมวดนิพนธ์วันนี้กับผมขอนำเสนอ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ประวัติวัดสะเกศ วัดสำคัญในกรุงเทพมหานคร วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ริมคลองมหานาค และริมคลองรอบกรุง ใกล้สะพานผ่านฟ้าลีลาศ เป็นวัดโบราณ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมชื่อวัดสะแก ครั้งถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนาใหม่ทั้งพระอาราม พระราชวิจารณ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องจดหมายความทรงจำของพระเจ้าปายิกาเธอ กรมหลวงนรินทิราเทวี เจ้าคอกวัดโพ ระบุว่า รัชกาลที่ 1 ทรงปฏิสังขรณ์วัดพร้อมโปรดเกล้าให้ขุดคลองรอบพระอาราม ชื่อคลองมหานาค เพื่อเป็นที่สำหรับชาวพระนครได้ลงเรือไปประชุม เล่นเพลงและสักวาในเทศกาลฤดูน้ำเหมือนอย่างครั้งกรุงเก่า ครั้งสถาปนาวัดแล้วเสร็จ พระราชทานชื่อว่าวัดสะเกศ ด้วยวัดแห่งนี้เคยเป็นที่ประทับเพื่อกระทำพิธีกยาสนาน หรือทำความสะอาดพระเกศาเมื่อเสด็จกีฑาทัพจับจากเมืองเขมร เพื่อเข้าปราบจลาจลในกรุงธนบุรี ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งพระอารามและสร้างสิ่งต่างๆ เพิ่มเติมขึ้น เช่น ภาพเขียนภายในพระอุโบสถ สร้างศาลาการประเรียน และมีพระราชดำริให้จัดสร้างพระเจดีย์ภูเขาทอง ไว้เพื่อเป็นปูชนียสถาน ในพระนครเหมือนดังกรุงเก่าที่มีวัดภูเขาทอง ซึ่งตั้งอยู่ชายทุ่งบริเวณโดยรอบ เป็นที่สำหรับชาวพระนครประชุมเล่นเพลงและสักวาในเทศกาลประจำปี สมดังพระราชปณิธานของรัชกาลที่ 1 โดยทรงกำหนดให้เป็นภูเขายอดพระปรางมีฐานย่อมุมไม้ 12 แต่การสร้างไม่แล้วเสร็จในรัชกาลนี้ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้เจ้าพระยาศรีพิพัฒน์รัตนาราชโกษาธิบดีแพร่บุญนาค บุตรสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติทัตบุญนาค หรือสมเด็จเจ้าพระยาองค์น้อย เป็นแม่กองสร้างพระปราง ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จในรัชสมัยรัชกาลที่ 3 ทรงให้เปลี่ยนแบบให้เป็นแบบสร้างภูเขามีพระเจดีย์บนยอด และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อปีพุทธศักราช 2407 พร้อมพระราชทานชื่อว่าพระบรมบรรพตตามชื่อยอดเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางจักรวาลตามคติไตรภูมิ ที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สถานที่ประดิษฐานพระเจดีย์จุฬามณี ซึ่งภายในบรรจุพระธาตุหรือพระเขี้ยวแก้ว และพระจุฬาโมราชมวยผม ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในปีพุทธศักราช 2440 ตรงกับแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 รัฐบาลอังกฤษที่อินเดียทูลเกล้าถวายพระบรมสารีริกธาตุที่ค้นพบที่ตำบลปิปราวะเมือง บัสติ ประเทศอินเดียเชื่อกันว่า เป็นที่ตั้งของกรุงกบิลพัสดุ์ในสมัยพุทธกาล ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีลงความเห็นว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุองค์ที่โทนพราหมณ์แบ่งให้กษัตริย์ แห่งศากยวงศ์หลังการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ในรัชกาลที่ 5 ทรงแบ่งพระราชทานแก่ประเทศญี่ปุ่น ลังกา พม่า และจึงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนที่เหลือขึ้นประดิษฐานบนยอดภูเขาทอง และพระราชทานพระธาตุ พระเขี้ยวแก้วจำลองประดิษฐานบนพระบรมบรรพตให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา เมื่อมีงานนักขัตฤกษ์กลางเดือน 12 จากหลักฐานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 7 ปีพุทธศักราช 2433 บันทึกไว้ว่า เดิมภูเขาทองมีผู้คนไปนมัสการ และจัดการละเล่นต่างๆ ในหน้าน้ำทุกปี ครั้นเกิดการ ละเลิกเพราะเข้าใจกันเองว่าเป็นที่หลวงเขตห้ามเข้า จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2433 รัชกาลที่ 5 จึงทรงจัดขึ้นอีกครั้ง โดยมีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระเจ้าดิศวรกุมารต้นราชกุลดิศกุมาร ทรงเป็นต้นคิด มีการออกร้าน มีมหรสพต่างๆ หลังจากนั้นจึงมีการจัดงานออกร้านเป็นประจำเรื่อยมา เมื่อถึงเทศกาลลอยกระทง หากพระเจดีย์ห่มผ้าแดงแสดงว่ากำลังมีงานวัดภูเขาทอง ซึ่งจัด นานราว1 สัปดาห์ และจัดเป็นประเพณีสืบมาจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากวัดสะเกศเป็นวัดหนึ่งที่อยู่ภายนอกกำแพงพระนคร ตั้งอยู่บริเวณชุมชนใหญ่ และเดินทางสะดวกกว่าวัดอื่นๆ เมื่อเกิดอธิวาตกโรคในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ชาวพระนครเจ็บปวดล้มตายไปจำนวนมาก และต้องนำศพมาฌาปนกิจนอกกำแพงพระนครตามประเพณีบ้านเมือง ราษฎรจึงนิยมนำศพมาทิ้งณวัดแห่งนี้ จนเกิดตำนานแร้งวัดสะเกศขึ้น ด้วยเมื่อมีศพจำนวนมากถูกนำมาทิ้งในคราวเดียวกัน สัปเหร่อไม่สามารถจัดการเผาหรือฝังศพได้ทัน ฝูงแร้งที่รอท่าอยู่ในวัด จึงพากันรุมทึ้งศพเหลือแต่โครงกระดูก ชุมชนที่อยู่บริเวณโดยรอบ มีวัดหลายชุมชน ทั้งชุมชนป้อมมหากาฬ บ้านบาท บ้านดอกไม้ และชุมชนวัดสะเกศ ในตรอกเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นชุมชนชาวจีน เซี่ยงไฮ้ที่อพยพเข้ามา ในพื้นที่วัดสะเกศและคลองมหานาค เมื่อครั้งที่พระนครขยายตัวในสมัยรัชกาลที่ 4 มีการตัดถนนบำรุงเมือง และสร้างตึกแถวขึ้นบริเวณนี้ ชาวจีนกลุ่มนี้จึงลงปักจงหลักปักฐานที่นี่พร้อมกับนำวิชาช่างไม้ที่ติดตัวมาประกอบอาชีพทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ต่างๆ และเปิดกิจการไม้กันตลอดทั้งซอย กลายเป็นแหล่งค้าไม้และงานไม้ แหล่งใหญ่หนึ่งของพระนคร จนถึงปัจจุบัน นอกจากบริเวณโดยรอบวัดสะเกศจะเป็นที่ตั้งของชุมชนหัตถศิลป์และมีภูเขาทองเป็นสถานที่สำคัญ ซึ่งเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายแล้ว ภายในพระอารามแห่งนี้ยังมีสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่น่าสนใจ ได้แก่ พระอุโบสถสร้างขึ้นในรัชสมัยของรัชกาลที่ 1 เป็นอาคารไทยประเพณีแบบทรงโล่ง เป็นอาคารไทยประเพณีแบบทรงโลง หน้าบันไดเป็นไม้แกะสลัก ประดับกระจกสีภาพพระนารายณ์ทรงครุฑ ประกอบด้วยลายเครือเถาแบบเดียวกับหน้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ลงรักปิดทองโดยปั้นหุ้มพระประธานองค์เดิมของพระอุโบสถ ผนังภายในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรม ซึ่งรัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าให้เขียนขึ้นเล่าเรื่องไตรภูมิ ทศชาติชาดก และพุทธประวัติตอนมารผจญ โพธิลังกาประดิษฐานอยู่ทางหน้าทิศตะวันออกของพระอุโบสถ ได้หน่อมาจากกรุงอนุราธปุระประเทศศรีลังกา เมื่อปีพุทธศักราช 2357 ซึ่งเป็นหน่อเดียวกับพระศรีมหาโพธิ์ในรัชกาลที่ 2 โปรดเกล้าให้นำไปปลูกที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดสุทัศน์เทพวราราม และวัดสะเกศสำหรับประวัติโดยย่อของวัดสะเกศขอยกแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ